นี่นะครับพี่น้อง ไก่ นี่ใส่ขวดเบียร์นะครับ เรียบร้อยครับ
ไม่ให้อากาศเข้า
นี่ครับพี่น้อง เอาดินกลบนะครับ ไก่อบปี๊บ ไก่อบฟาง เอาฟางใส่นะครับ เอาเฟืองใส่ ครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง สิเอาไฟแช็กไปจุดนะครับ จุดไฟแช็ก ไฟแช็ก จุดอ้อมบ่ จุดแล้วนะครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งครับ ตอนนี้ไฟลุกแล้วนะครับ โอ้ ฮ้อน ฮ้อนพี่น้อง ต้องออกมาก่อน ได้ถ่ายกลางคืนนะครับ มันตอนเช้าย้านมันไหม้เฮือนนะครับ อันนี้จะเป็นการเติมเฟืองครั้งที่สองนะครับ ลุกแล้วครับ นะครับพี่น้อง เอาเฟืองออกแล้วนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง ไก่อบปี๊บอบฟาง พี่น้อง ไหม้เลยครับ ปื๊ดพุ้นนะ ปื๊ดพุ้นนะพี่น้อง เบิ่งดู ไก่ไหม้นะครับ นี่ครับพี่น้อง แบบนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาซิมเบิ่งนะครับ รสชาติแซ่บอยู่ปะ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง
นัวเลิกไหม
หยาบครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยพี่น้อง มันหยาบอยู่เลยนี่ แซ่บอยู่ครับพี่น้องนะ ใช้ได้ครับ ไก่อบปี๊บนะพี่น้อง นี่พี่น้อง ครับ